กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะคุณผู้ชมคะโอ้โหคุณอาจารย์ขาเมื่อกี้นี่แบบว่าเรารู้แล้วว่า
ครับ ครับ
ผิวพรรณเราจะสวยเปล่งปลั่งหน้ารูปไลได้ยังไงคราวนี้เนี่ยใน
ครับ
Giffarine มันมี <laughs> เยอะมากผลิตภัณฑ์ที่บำรุงผิวพรรณนะคะ
เยอะมาก อาใช่
วันนี้อาจารย์เลือกตัวเด็ดเรียกว่า top hit มาเลย
อะฮะที่มีประโยชน์สำคัญ
4 ตัว ขออนุญาตให้อาจารย์เริ่มต้นเลยค่ะ
อะฮะในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยครับเราจะต้องปกป้องผิวเป็นอันดับแรกตอนออกจากบ้าน
ค่ะ ปกป้องคุณผู้ชม
ครับเพื่อป้องกันไม่ให้ผิวของเราถูกทำร้ายมากจนเกินไป และเพื่อให้การบำรุงผิวและการฟื้นฟูที่จะทำตามต่อมาเนี่ยครับมีประสิทธิภาพสูง
ค่ะ ค่ะ
ก็คือต้องมีการปกป้องผิวด้วยการทาโลชั่นกันแดด
โลชั่นกันแดดนะคะตัวที่อาจารย์วันนี้นำมาแนะนำอยู่ในชุดของ
อะฮะทาลงไป นี่ฮะ Edelweiss เป็น body lotion ซึ่งมีส่วนผสมของสารกันแดดแล้วก็ได้ป้องกันได้ทั้ง
Edelweiss
UVA และ UVB เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเผชิญแสงแดดข้างนอกหรือจะอยู่ในออฟฟิศหรือแม้กระทั่งอยู่ในบ้านก็สามารถปกป้องได้หมดเลย
ค่ะ
นอกเหนือจากนี้เนี่ยจุดเด่นของเขาในโลชั่นกันแดดของ Edelweiss เนี่ยเขามี
ค่ะ
shimmer สีชมพูอมม่วง
ฮะ
ละเอียดเล็กมากเพราะฉะนั้นเวลาทาลงไปที่ผิวเนี่ยเวลามันสะท้อนกับแสงแดดหรือแสงกับหลอดไฟอย่างเงี้ยฮะ
เหรอ ค่ะ
มันจะสะท้อนระยิบระยับเปล่งออร่าออกมา
กลายเป็นกินรีป่ะเมื่อกี้เพิ่งทา
<laughs> ก็จะทำให้ผิวเนี่ยดูน่าสนใจและดูมีเสน่ห์มีวิ้งวิ้งเล็กน้อยแล้วมันช่วยหลอกให้ผิวดูเหมือนขาวได้ทันที
อืม อ๋อ
ความขาวจริงๆรออยู่ข้างหน้า
ตอนนี้ขาวหลอกตาไปก่อน
อันนี้ขาวหลอกตาไปก่อนก็ได้นะเดี๋ยวนั้นด้วยเหมือนกัน
ค่ะคราวนี้มันมีลักษณะเป็นหลอดมันพกง่ายนะคุณผู้ชมอาจารย์คะอันนี้เนี่ยสมมติว่ามดเป็นสาวออฟฟิศ
อะฮะ อะฮะ
ตอนกลางวันกำลังจะออกไปทานข้าว
อะฮะ
สัก 11 โมงเนี่ยเราทากันไว้เลย
อาได้ถ้าสมมุติว่าเราจะต้องออกไปทานข้าวกลางแจ้งหรือว่าอยู่ชายคาหรือกางเต็นท์นั้นมันร้อนมาก
ได้ไหม มันเดินออกไปมัน ไม่แค่ร้อนแค่ไม่ต้องเจอแดดนะคุณผู้ชมแค่ร้อนเนี่ยมันก็เหมือนกับผิวเราจะไหม้แล้วอะ
เผาแล้ว ใช่ๆๆมันร้อนมาก
ค่ะตัวนี้สามารถพกใช้ทาระหว่างวันได้เลยถูกไหมคะอาจารย์
อะได้ๆสามารถใช้ถ้าสมมุติว่าระหว่างวันเนี่ยนอกเหนือจากที่เราจะกันแดดป้องกันแสงแดดเพิ่มแล้วคนบางคนก็ผิวแห้งขึ้นมาเรื่อยๆด้วย
ค่ะ เพราะมันโดนแดด
ถูกไหมครับทำงานออฟฟิศเนี่ยอยู่ในห้องแอร์เนี่ยก็ทำให้ผิวเราแห้งขึ้นด้วยเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
พอเวลาเราจะออกไปทานข้าวข้างนอกตอนกลางวันผิวเราก็แห้งลงไปด้วยแล้วจะต้องออกไปโดนแสงแดดใหม่เราก็ทาลงไปใหม่ได้เพื่อเติมความชุ่มชื้นเพิ่มขึ้นแล้วก็ป้องกันแสงแดดได้มากขึ้นก็ได้สองเด้ง
ค่ะ ค่ะ เรียกว่าตัวนี้เนี่ยเหมาะสมในการใช้เพื่อปกป้องแสงแดด
อาใช่
ทุกวันเลยทีเดียว
ต้องใช้ทุกวันนะเพราะผิวมันโดนมันเลี่ยงรังสี UVA และ UVB ไม่ได้
ค่ะ Edelweiss ทำให้เราขาวขึ้นถูกไหมอาจารย์
ครับ ด้วยสารสกัดของดอกเอเดลไวส์สำคัญเหมือนเดิมนะฮะก็จะมีส่วนช่วยทำให้ผิวของเราขาวขึ้น
เรียกว่าขาวแล้วก็ไม่เหี่ยวจากแสงแดดด้วย
อาใช่ๆๆครับๆ
ค่ะอันนี้ตัวที่1ค่ะมีติดกระเป๋าไว้ได้เลย
อาใชๆต่อไป
ตัว่ต่อมาค่ะอาจารย์ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับตัว
ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเราต้องปกป้องผิวจากแสงแดดถูกไหมครับเสร็จแล้วเนี่ยถึงจะปกป้องยังไงผิวก็ยังต้องมีอาการระคายเคือง
ค่ะ มันต้องมีเล็ดลอดบ้างอะเออ
นิดๆหน่อยๆมากรุ่นๆอยู่ในเซลล์ผิวอยู่อย่างเงี้ยฮะเพราะฉะนั้นจะต้องมีการฟื้นฟู
ค่ะ อืม
ซึ่งเป็นขั้นตอนของการบำรุงผิวพิเศษขึ้นมาอีกหนึ่งขั้นตอนนะซึ่งหลายๆคนเนี่ยยังมองข้ามไปแล้วก็ลืมนึกถึงไปถึงเหตุผลตรงนี้ว่าผิวที่ถูกแสงแดดเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่ใช่แค่การบำรุงอย่างเดียวแล้วมันถึงจะดีเร็ว
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราฟื้นฟูเหมือนผิวมันป่วยนิดๆเนี่ย
อา
มันป่วยนิดๆมันมีอาการกระทบกระเทือนหน่อยๆก็ฟื้นฟูมันไปก่อนผิวเราก็จะสุขภาพสมบูรณ์มากขึ้น
ค่ะ อืม
อย่างเงี้ยฮะก็มีการฟื้นฟูจากผิวที่ถูกแสงแดดเราก็จะมีผลิตภัณฑ์ถึง2ตัว
ค่ะ 2ตัวเลยทีเดียว
ใช่
ตัวที่1คือ
ฮะนี่ฮะเป็นกลุ่มของ Repairy และ After Sun
Repairy และ After Sun นะคะ
ใช่ Repairy ก็จะเป็น2ตัวเนี้ยหลังใช้หลังจากที่ผิวเผชิญแสงแดดในระหว่างวัน
หมายความว่ากลับบ้านอาบน้ำปั๊บ
อันนี้เป็นเหตุผลที่คนทั่วๆไปทราบ
ใช้ตัวนี้
ว่าใช้หลังจากที่ผิวถูกแสงแดดตามชื่อ After Sun
เออค่ะ
ก็มาทำหน้าที่ช่วยฟื้นฟูด้วยสารสกัดที่สำคัญของเขาก็คือสารสกัดจาก เบต้ากลูแคน
เบต้ากลูแคนตัว Repairy เนี่ยมีเบต้ากลูแคนอยู่
ใช่ ใช่
ซึ่งเราทราบกันทาง Giffarine เลยว่าช่วยฟื้นฟู
ใช่ ผิว
แล้วก็ช่วยเหมือนกับระงับการอักเสบ
ให้แข็งแรงลดการอักเสบของผิวที่ถูกความร้อนจากแสงแดดอะไรต่างๆพวกนี้ฮะ
เออ ค่ะ อืม
ก็จะช่วยฟื้นฟูได้อีกอย่างหนึ่งก็คือความเย็นทั้งสองตัวนี้เย็นทั้งคู่นะพอทาผิวแล้วรู้สึกว่าเย็นสบายผิวขึ้นมาเลย
อืม อ๋อ อ๋อ ค่ะ
ถ้าสมมุติว่ามีเหตุผลพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะที่เมื่อกี้พี่บอกว่าคนทั่วๆไปจะคิดว่า
อืม
After Sun เนี่ยใช้หลังจากที่ถูกแสงแดดแล้วกลับมาบ้านพี่ก็จะบอกว่าคนบางกลุ่มเนี่ยไม่จำเป็นต้องรอให้กลับบ้านแล้วค่อยกลับมาใช้เช่นนักกีฬาที่เขาออกไปเล่นกีฬาข้างนอก
ค่ะ อืม อืม เออมันต้องทาเลย
หลังจากที่เขาเล่นกีฬาเสร็จเนี่ยพวกนี้เขาไม่กลับมาอาบน้ำที่บ้านนะเขาจะอาบน้ำที่คลับหรือสโมสรเลย
ค่ะ เออ ค่ะ
ก็สามารถพกใส่กระเป๋าไปเลยพออาบน้ำเสร็จก็ทา
อืม
After Sun เลย
เออนะคะเขาบอกว่ายิ่งทาเร็วเนี่ยยิ่งปกป้องเร็วยิ่งฟื้นฟูเร็ว
ใช่ แล้วพอกลับมาถึงบ้านปั๊บเนี่ยกว่าจะอาบน้ำได้นอนอีกรอบนึงเนี่ยก็อีกตั้งหลายชั่วโมงถูกไหมอาบน้ำเสร็จแล้วก็
เออค่ะ
After Sun อีกรอบหนึ่งก็ได้
ค่ะตัว Repairy Body เนี่ยมีเบต้ากลูแคนนะคะส่วนตัว
ใช่
After Sun ล่ะคะมันอยู่ในผลิตภัณฑ์ในชุดของ Edelweiss
ใช่ใช่ฮะ
Edelweiss ก็คือมีดอก Edelweiss
มีดอกเอเดลไวส์แล้วก็จะช่วยฟื้นฟูผิวที่ถูกแสงแดดได้อีกด้วยเช่นกันนะฮะก็จะช่วยทำให้ผิวที่ระคายเคืองมีอาการกรุ่นๆอยู่ในผิวซึ่งเราจะไม่ค่อยรู้สึกกันเนาะโดนนิดหน่อยเราจะไม่ค่อยรู้สึกแต่จริงๆแล้วผิวข้างในมันกระเทือนเหมือนกันเพราะฉะนั้นขั้นตอนตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยสามารถที่จะฟื้นฟูและผิวเนี่ยเหมือนกับไม่ต้องไปรอการบำรุงอย่างเดียวซึ่งอาจจะช้ากว่าเพราะฉะนั้น
ค่ะ อา ค่ะ มันมี อืม ค่ะ อื ม
After Sun ก็จะเป็นตัวที่ช่วยเร่งปฏิกิริยา
อืม
ของการดูแลผิวในชีวิตประจำวันให้มีสุขภาพดีเร็วมากขึ้นอีกหนึ่งขั้นตอน
เหมือนร้อนร้อนร้อนอยู่เนี่ยเอาแบบเหมือนมีผ้าเย็นประคบไว้อย่างงี้เออ
ใช่ๆ อีกหนึ่งเหตุผลเนี่ยนะฮะสำหรับคนที่ นอกเหนือจากว่าทากันแดดออกจากบ้านในตอนกลางวันแล้วอย่างเงี้ยฮะคนบางคนเขาผิวแห้ง
ค่ะ
คนบางคนก็ผิวแห้งนะฮะเขาก็สามารถที่จะใช้
อืม
After Sun เนี่ยใช้เป็นบำรุงผิวก่อนที่ทาแสงแดดก่อนออกจากบ้านก็ได้นะคือลง After Sun ลงไปก่อน
อื ม ค่ะ
แล้วก็ค่อยทากันแดดตาม
เออ
ทั้งหน้าและผิวกายเลยเรามี
เออ
After Sun หน้าด้วยแล้วเราก็มี
ค่ะ
After Sun ผิวกายด้วย
ค่ะ
สำหรับคนที่ผิวแห้งก็ไม่ต้องรอให้กลับมาบ้านตอนเย็นแล้วค่อยทาก็สามารถทา
อืม
After Sun
เติมได้
ก่อนลงกันแดดนี่ก็เป็นอีกทิปหนึ่งอีกอย่างหนึ่งที่สามารถใช้
เออ ค่ะ
After Sun
ค่ะ
ได้เพิ่มขึ้น
เจ้า After Sun ตัว Edelweiss เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะนอกเหนือจากใช้แล้วเพื่อฟื้นฟูแล้วเนี่ยเนื่องจากมันมีสารสกัดจากดอก
ฮะ ฮะ
Edelweiss ขาวด้วยไง
ก็ขาวอย่างที่เราทราบกันว่าดอก
เออ
Edelweiss เนี่ยช่วยทำให้ผิวขาวขึ้นได้รวดเร็วกว่าผลิตภัณฑ์ที่ช่วยทำให้ผิวขาวของกิฟฟารีนทุกตัว
ค่ะ อืม ค่ะ เออเรียกว่า
ด้วยคุณสมบัติอันนี้ก็2เด้งเหมือนกัน
หรือว่าถ้าเกิดมดอยากจะใช้ After Sun เราก็ใช้โลชั่นตัวอื่นทับได้ไหมอาจารย์
อ่ะถ้างั้นมีเทคนิคอย่างนี้ฮะเพื่อไม่ให้มันเสียเวลาเนื่องจากว่า
อา ค่ะ
After Sun Body Lotion เอา After Sun เนาะ
ใช่ค่ะ After Sun ค่ะ
After Sun นะฮะ เราก็สามารถที่จะทับได้ให้ลง After Sun ก่อนเพราะว่ามันเหลว
อืม อืม มันเหลวกว่า
กว่าของที่เหลวกว่าบางใสกว่าเนี่ยเราจะลงไปก่อนแล้วของที่บำรุงที่เข้มข้นขึ้นเราก็ทับตามลงไปได้
ค่ะสามารถใช้ได้เลย
อะฮะอีกอย่างหนึ่งก็คือ
นะ
After Sun เนี่ยมีน้ำเยอะเพราะฉะนั้นคนที่ผิวแห้งแล้วใช้
อืม
After Sun อย่างเดียวมันก็ไม่พอนะฮะ
เออ
ก็ต้องทาบำรุงผิวที่เข้มข้นขึ้นไปอีกนิดตามลงไปอย่างที่เมื่อกี้เราได้คุยกันไว้ในช่วงเบรกแรก
ค่ะ อืมค่ะเอาละค่ะอีกหนึ่งตัวเมื่อกี้มีตัวกันแดดไปแล้วนะคะมีตัว
อะฮะ ค่ะ
Repairy ไปแล้วมีตัว After Sun Edelweiss ไปแล้วอีกหนึ่งตัวเห็นเป็นขวดเลยอยู่ข้างบนนี้
ค่ะใช่ ค่ะเป็น Glamorous Body Serum
เออ
ค่ะอันนี้เป็นการบำรุงผิวที่พิเศษ
ค่ะ
นอกเหนือจากการทาโลชั่นบำรุงผิวธรรมดาเพราะว่ามีเนื้อเป็นซีรั่มเมื่อกี้ที่เบรกแรกเราบอกไปแล้วว่าซีรั่มเนี่ยคนเข้าใจว่าการซีรั่มคือการบำรุงผิวที่เข้มข้น
อืม ค่ะ เข้มข้นอืม
ทีนี้ต้องขยายความอีกนิดนึงว่าการบำรุงผิวที่เข้มข้นเนี่ยแบ่งออกเป็น2อย่าง
ค่ะ
1เข้มข้นด้วยสารสำคัญ
อา
กับเข้มข้นด้วยเนื้อที่เข้มข้น
อ
ซึ่ง 2ตัวนี้แยกกันคนละเรื่องนะ
ืม ค่ะ
บอดี้ซีรั่มตัวนี้เนี่ยเป็นการบำรุงผิวที่เน้นไปในเรื่องของการบำรุงผิวที่ให้ความชุ่มชื้น
อืม
และช่วยกระชับผิว
อา
อะฮะเพราะฉะนั้นคนไหนที่มีความต้องการที่จะไม่ใช่เพียงแค่บำรุงผิวให้ชุ่มชื้นอย่างเดียวแต่อยากให้ผิวเนี่ยตึงกระชับ
ค่ะ อืม
ไม่แก่เร็ว
ไม่เหี่ยว
ไม่เหี่ยวแล้วดูมีสปริงอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วอยู่ในเวลาเดียวกันก็คือว่าไม่ให้เข้มไม่ให้เหนียวเหนอะหนะ
อา อืม
ไม่ข้นจนเกินไปแต่ว่า
ค่ะ
ให้ความชุ่มชื้นกับผิวอยู่ได้ยาวนาน
ค่ะ
มากกว่าบอดี้โลชั่นธรรมดา
ทั่วไปค่ะ
ฮะเนื้อของเขาเนี่ยใสก็จริงนะแต่ชุ่มชื้นอยู่กับผิวได้ยาวนานกว่าบอดี้โลชั่นธรรมดา
อืม อ
ต้อืงบอกเลยว่าเป็นโลชั่นบำรุงผิวที่ในบรรดาบอดี้โลชั่นที่มีเนื้อเป็นโลชั่นหรือซีรั่มที่มีเนื้อบางเบาด้วยกัน
ม ค่ะ
เขาอยู่บนผิวได้ชุ่มชื้นยาวนานที่สุด
อืมแต่มันจะรู้สึกเหนอะหนะไหมอาจารย์มันจะรู้สึกรำคาญไหม
ไม่ค่ะ เบามากเบามากทาแล้ว feeling ดีต้องบอกเลยว่าเป็นการบำรุงผิวที่เหนือระดับสำหรับคนที่ผิวไม่แห้งมาก
เออ อืม ค่ะ
จะได้ feeling ตั้งแต่ ทาลงไปเนี่ยเนื้อละเอียด
อืม
ละเอียดเล็กมากแล้วก็ซึมลงไปได้ถึงระดับเซลล์เลยทีเดียวนะ
อืม ค่ะ
อะฮะหลังจากนั้นกลิ่นครับโอ้โฮกลิ่นนี่ต้องบอกว่าไฮโซสุดๆเลย
อืม อืม
มีความสุขแล้วมันมีผลนะกลิ่นหอมที่ทาลงไปบนผิวกายเนี่ยเราดมแล้วเราก็มีความสุขคนที่อยู่ข้างๆเวลาดมเราก็มีความสุขตามไปด้วย
อืม อืม ค่ะอาจารย์คะมันมีผลในการลดริ้วรอยเหี่ยวย่น
แน่สิ
นะคะมันมีสารสำคัญอะไรที่เด็ดๆคะในเจ้าตัวนี้
อะหลายอย่างเลยใน body serum ในชุด Glamorous ของเราเนี่ย
ค่ะ
เราก็เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วว่ามันจะมีสารสกัดของ
ค่ะ Radiant CR ค่ะ
Radiant CR มีวิตามินซีมี Arbutin อะไรพวกเนี้ยมันก็จะมีคุณสมบัติในการช่วยทำให้ผิวเนี่ยกระจ่างใส
ค่ะ อืม ค่ะ
ในความชุ่มชื้นต่างๆที่อยู่ในนี้เนี่ยมีวิตามิน E
อืม
มีวิตามิน B3 ซึ่งก็จะช่วยทำให้ผิวเนี่ยชุ่มชื้น
เออ
ต้านอนุมูลอิสระชะลอความแก่เป็น
ค่ะ
anti aging
อ๋อเข้มข้นนะ
เข้มข้นนะเข้มข้นอย่างที่บอก มันเป็นซีรั่มเพราะฉะนั้นสารสกัดต่างๆเนี่ยใส่เข้าไปเยอะเพราะฉะนั้นก็จะช่วยชะลอความแก่ได้อย่างยิ่งยวดเลยทีเดียว
เออ ค่ะ เออเพราะฉะนั้นเนี่ยมันสามารถใช้ได้ทุกวัน
ทุกวันสิทั้งเช้าและก่อนนอนเลย
ถ้าเกิดสมมุติว่าเราใช้ตอนเช้าเราควรใช้กันแดดทับใช่ไหมอาจารย์
ทับด้วย body lotion กันแดดอะฮะก็ลงการบำรุงผิวไปก่อนแล้วก็ลงด้วยการปกป้องเอาไว้ทับด้านหลังอีกทีหนึ่งอา
อืม อ๋อค่ะถ้าอย่างงั้นให้อาจารย์ช่วยแนะนำค่ะแนะนำคุณผู้ชมนะคะว่าสมมุติว่าในชีวิตประจำวันทั่วไป
ครับ
ควรเลือกตัวไหนบ้าง
ในชีวิตประจำวันสรุปแล้วก็คือมันจริงๆแล้วมันต้องมี3ขั้นตอนนะในการที่จะทำให้ผิวของเราสุขภาพดีตั้งแต่ตื่นนอนเช้ายันกระทั่งเข้านอนเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
อันดับแรกเลยต้องมีการปกป้องผิวไม่ให้ถูกทำร้ายเสียก่อนก็ต้องทากันแดด
ต้องมีกันแดด อืม
2ทากันแดดแล้วเนี่ยผิวถูกทำให้ระคายเคืองถูกทำร้ายแต่ก็ต้องมีการฟื้นฟู
ค่ะ อืม
หากเพื่อทำให้ผิวที่ถูกทำร้ายเนี่ยสุขภาพฟื้นฟูได้เร็วขึ้นเสร็จแล้วมาก็มาต่อด้วยการบำรุง
ค่ะ อ
ก็จะทำให้การบำรุงผิวเนี่ย
ืม
มีประสิทธิภาพมากขึ้นและผิวไม่โทรมง่ายเพราะมันได้การฟื้นฟูมาก่อนเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคนไหนที่ใช้อยู่เพียงแค่กันแดดแล้วก็บำรุงผิวอย่างเดียวเพราะฉะนั้นก็ถือว่ายังขาดไปอีกหนึ่งขั้นตอนที่สำคัญ
ค่ะ เออ อืม อืม
ที่จะช่วยเร่งทำให้ผิวสุขภาพดีสมบูรณ์แล้วก็แก่ช้าลงเหี่ยวช้าลงอะไรอย่างเงี้ยฮะโดยการเพิ่มขั้นตอนของการฟื้นฟูเพิ่มขึ้นมาก็คือ
อืม ค่ะ ค่ะ ฟื้นฟู
after sun
อืมค่ะเรียกว่าต้องที่วันนี้อาจารย์นำมาแนะนำเนี่ยควรมีติดบ้านน่ะ
ฮะ ใช่
ทุกตัวควรมีติดบ้าน
ครับสถานการณ์ก็เป็นเรื่องสำคัญเราจะต้องนึกออกให้ออกว่าสถานการณ์ใดเราควรจะใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนเพิ่มขึ้น
อืม ค่ะ
After Sun อย่างเงี้ยเราใช้ได้ในหลายหลายๆสถานการณ์
เวลาไปเที่ยวก็ควรติดไปนะ After Sun น่ะ
ถูกสมมุติว่าบางครั้งเนี่ยเราโดนความร้อนจากแสงแดดมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยบางทีกันแดดที่เราทาเข้าไปบางทีเรามีความรู้สึกว่าอย่างเช่น
ความร้อน ค่ะ
Body Lotion ของ Edelweiss อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
บางคนจะมีความรู้สึกว่าเนื้อเขาข้นๆนะเวลาทาเข้าไปแล้วมันทายากนิดหนึ่งเราก็สามารถที่จะเรามี
อืม อืม
After Sun
ผสม
อยู่ด้วยเราเอา After Sun มาผสมกันเลยเพื่อให้การทาเนี่ย
อืม อืม
smooth มากขึ้น
อื
มีความสุขในการเกลี่ยในการทาได้มากขึ้นเราก็ได้ประโยชน์2เด้งเลย
ม ค่ะ อืม
เวลาที่ผิวถูกแสงแดดได้การฟื้นฟูและปกป้องในเวลาเดียวกัน
ค่ะ เออ
และได้ความชุ่มชื้นเพิ่มขึ้นอีกอย่างหนึ่งคือความชุ่มชื้นจากน้ำ
อื
เพราะ After Sun ทั้ง2ตัวมีน้ำเยอะ
ม มีน้ำอา
ฮะน้ำก็จะเป็นตัวที่ช่วยทำให้ผิวเนี่ยไม่เหี่ยว
ค่ะ
ฮะ
เอาล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเรียกว่ามีติดบ้านเอาไว้เลือกใช้ในสถานการณ์ที่เหมาะสมรับรองว่าผิวกายของคุณผู้ชมสวยสดใส
ฮะ สุขภาพดี
เปล่งปลั่งแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ค่ะต้องขอขอบพระคุณนะคะอาจารย์วิชาญเวสสุวรรณค่ะขอบคุณค่ะ
ฮะใช่ ยินดีครับ
สำหรับคุณผู้ชมนะคะต้องการจะติชมรายการหรือว่าต้องการติดตามรายการย้อนหลังนะคะสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของเราได้เลยค่ะสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ